สวัสดีเจ้า เจ้านี่ก็หนาวว่ะ สมศรีก็จะไปทำงานนะคะ ไป เข็นจักรยานออกประตูก่อน ปั่นรถถีบไปทำงาน อากาศหนาวๆวันเนี้ย มาพอกันว่าวันนี้สมศรีจะเยียะหยังกินเนาะ ถึงที่ทำงานก็จัดไปโกโก้หนึ่งแก้ว มีตู้กด ตู้กดกาแฟ ตู้กดโกโก้ มีทุกอย่างนะคะ นี่คืออาหารวันนี้ค่ะ สมศรีก็เริ่มทำเลยนะคะ แต่เจ้าเลย ปลาทอดนะคะ อันนี้สมศรีก็ชุบชุบแป้งก่อนค่ะ ชุบแป้งไว้ให้หมดก่อน เดี๋ยวก็จะไปทอดนะคะ พอสมศรีย่าคนเดียวเนาะ มีใครช่วย วันนี้อาหารฝรั่งอาหารไทยปนกันนั่นแหละ ตะกี้สมศรีก็หั่นผักหั่นอย่างเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะมาป๋าชุบแป้งทอดนะคะ หนักเนาะ ค่ะชุบแป้งนี่ก็จะเป็นสี่สิบนาที ทอดอีกประมาณชั่วโมงเกิง ทำเองนะคะ นี่แหละ สมศรีทำงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาท เหนื่อยก็อดเอา ดีกว่ารับจ้างปลูกนา และปลูกมันอยู่แถวบ้านเนาะ ทำยังไงได้ เจ้านี่ตื่นขึ้นมามีแต่ข้อความ มีทั้งคนรู้จักและไม่รู้จัก มาถามยืมสตางค์ โอ้ยตายละ สมศรีไปเมืองไทยกำลังมาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ยืม เห็นว่าเราไม่มีลูกแต่เรามีภาระเยอะนะคะ ภาระเราเยอะ นี่แหละ สมศรีทำงาน เฮ้ย วันนี้เนี่ยตัวก็มีเหม็นแต่ป๋าวันเนี้ย อยู่กับป๋าครึ่งวันเลยแหละวันเนี้ยสมศรี จริงอะป๋าอย่างเดียวนะ หั่นพงหั่นผัก หั่นผักเสร็จแล้วตะกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าสมศรีรีบเนาะ ทำเองหมดทุกอย่างเลย มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ อีกคนหนึ่งแกก็ทำสลัด อีกคนหนึ่งก็ชงกาแฟ ก็เปลี่ยนกันทำกับข้าวคนละอาทิตย์ คนละอาทิตย์ เฮ้ย อู้ถึงกลับเมืองไทยเนาะ นี่สมศรีก็ทอดแล้วเนาะ ทอดที่พอแต่ขนาดทอดที่เป็นสิบซาวตัวนะ สมศรีทอดชั่วโมงเกิงคิดพอว่ามัน ชั่วโมงเกิงหนึ่ง คิดพอว่ามันกี่ตัวทั้งหมดนี่ มันได้นับตัวว่ามันทั้งหมดกี่ตัว <laughs> เพราะว่ามันเยอะเกิน นับไม่ไหว มีเวลานับเนาะ ผ่อเอาว่าสมศรีทอดป๋าทีละกี่ตั๋ว ทอดใส่ถาดกำเดียวก่อนที่จะ ก่อนที่เขาจะกินก็ต้องเอาไปเข้าตู้อบแหมกำหื้อมันฮ้อน นี่แหละทำเองหมดทุกอย่าง ถ้าบางคนมันว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเป็นก็ต้อง พอคนไทยที่เขามา มีแฟนมีผู้สามีอยู่ที่เนี่ย เขาชอบไปทำความสะอาดกันเนาะ แต่สมศรีมันชอบทำความสะอาด สมศรีทำได้ทำความสะอาดอะ สมศรีล้างห้องน้ำเหมือนเขาไม่ได้ <laughs> ทำอย่างอื่นได้หมดอะ แต่ว่าล้างห้องน้ำได้ สมศรีก็เลย แต่ชอบทำอาหารด้วยแต่ก็เลยมาเป็นแม่ครัวดีกว่า ถ้าคือไปทำความสะอาด สมศรีก็ทำได้ พอสมศรีล้างห้องน้ำไม่ได้ค่ะ เหม็นน้ำยาห้องน้ำตัวสปาสเปดน้ำยาห้องน้ำที่นี่แรง แต่ชอบไปคัดห้องน้ำเมื่อไผทอดไปทอดไปก็ไฟแรง ก็ต้องล้างกระทะก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งมันตกลงไปมันเนี่ยเฮอป่าดำเนาะสมศรีก็ต้องล้างกระทะ นี่แหละ ทอดด้วยล้างด้วยมาอยู่ต่างประเทศก็ต้องอดทนแหละ หนักเอาเบาสู้ นี่แหละชีวิตเมียฝรั่ง อืม ทำงานกับเหมือนคนมีคุณค่า ทำงานดีกว่าเนาะ ได้มีตังค์ ต้องไปเดือดร้อนไผ เวลาจะจ่ายเฮ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่ง ฝ่องก็ยังแค้นบ่ <laughs> ฝันลมๆแล้งๆเนาะแต่ละคน คนเฮาก็อยู่เพราะความฝันนี่แหละเนาะ ถ้ามีความฝันก็อยู่บ่ได้ นี่สมศรีก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันว่าทั้งหมดนี่มัน มันหนักกับมันน้อยเดี๋ยวจะคือฟอร์ดอะ นี่เทน้ำมันทิ้งก่อนเดี๋ยวจะตักน้ำมาล้างละ นี่นี่ทั้งหมดทั้งมวลที่สมศรีทอด สิบเจ็ดถาด อันนี้ก็ถึงเวลาอุ่น อุ่นปลา แล้วก็ลวกผัก แล้วก็ยกไปให้เขาพูดนะ เขากินข้าวเขาตักคนเดียวเขา สมศรีก็แค่ยกไปไว้ ยก ยกไปวาง ยกไปวาง เขาตักคนเดียวเขา เดี๋ยวสมสีจะให้พอเด้ออาหารวันนี้